อันนี้สามสิบเนาะ อันนี้สามบาทเอออันนี้ก็สาม
วันนี้ก็มีโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมว่าคุณน้องขยันครับ
สามบาท
เนี่ยครับความขยันอยู่ไหนก็ ก็ไม่อดนะเพื่อนๆดูครับก็จะมี คุณลูกมาสั่งซื้อสินค้านะครับจะเป็นพวก ลูกชิ้นนะครับ นี่เพื่อนๆดู ชีวิตชีวิตค้าขายในก็
ค่ะมีผลไม้สดด้วยนะคะ
เราก็อยู่ได้เพื่อนๆเนี่ยครับ เพื่อนๆที่ คิดจะมาทำธุรกิจก็ เลียนแบบได้นะครับ คุณน้องคุณน้องไม่หวงนะเพื่อนๆมีสแกนด้วยนะครับดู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 ผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับ
ไอ้ก็อันสีมันมี
ไปดูข้างหน้าเนี่ย
กองมีแยกน้ำจิ้ม อ๋อแยก
ไม่ไม่ต้องจ่ายเงินสดนะครับสแกนมือถือสมัยใหม่ครับ เพราะสมัยนี้ไม่พกเงินสดแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยดูดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็ใช้ใช้รถสามล้อแบบนี้นะครับรถสามล้อสมัย แบบรุ่นก่อนๆนะเพื่อนๆรุ่นนี้ก็ราคาเกือบแสนนะครับ เจ็ดหมื่นนะครับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย Made in China นะครับเพื่อนๆเนี่ยดู การใช้ชีวิตค้าขายก็อยู่สบายแล้วเพื่อนๆเราขอให้เราขยันนะครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ